พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 นะคะให้การต้อนรับพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 พร้อมคณะที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนิน 500 ช่องบกพร้อมรับฟังรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ หลังเกิดการปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาที่ช่องบกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมก่อนจะมีการเจรจาให้ทหารทั้งสองฝ่ายปรับกำลังเพื่อลดความตึงเครียดในพื้นที่ แม่ทัพภาคที่ 2 ระบุว่าหลังมีการเจรจาให้ทหารกัมพูชาปรับกำลังออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำอธิปไตยของไทยและถมคูเลตให้กลับสู่สภาพเดิมทำให้สถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้นะคะยังกำชับให้กำลังพลเฝ้าระวังในจุดอื่นๆอย่างเข้มงวดเพื่อรอผลการประชุม JBC ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนโดยให้ยึดหลักการเจรจาโดยสันติวิธีค่ะ
ต้องดูผลการเจรจาครับ ดูผลการประชุมครับ ถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีก็ตามนั้นนะครับ
ท่านคะแล้วท่าทีของกัมพูชาหลังจากที่มีการพูดคุยเจรจากันเป็นรูปธรรมกันแล้วมีการถอยกำลังออกไปแต่ว่าฝั่งกัมพูชาเองเขาก็ยังยืนยันไม่ถอนกำลังเนี่ยมันจะสร้างความแบบไม่ไว้วางใจในพื้นที่ไหมคะท่าน
ก็ คือหลายๆอย่างเราต้องให้เกียรติกันนะกำลังทหารคือบางทีเป็นศักดิ์ศรีของแต่ละประเทศเช่นกันเราก็ใช้คำว่าปรับกำลัง ปรับกำลังก็หมายถึงว่าเราจุดนี้นะเราก็โอเคฮะเราก็มาอยู่แบบ เหมือนปีที่แล้ว คือใช้คำว่าการปรับกำลังทั้งสองฝ่ายร่วมกันทั้งเขาและเราก็มาอยู่ที่จุดเดิม เฉพาะที่ช่องบกไม่มีปัญหาแล้วครับก็หน่วยในพื้นที่ก็ลงไปพูดคุยกัน ต่อไปนี้สัปดาห์ละ3 ครั้งเราก็ไม่ต้องใช้อาวุธ เดินไปก็ ใช้มือเปล่าเดินไปพูดคุยกัน
แม่ทัพภาคที่ 2 ยังระบุอีกว่าระหว่างการรอการประชุม JBC นะคะได้ทำข้อตกลงกับกัมพูชาในการจัดชุดลาดตระเวนเพื่อพบปะกันบริเวณจุดที่เป็นปัญหาสัปดาห์ละ3 ครั้ง 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะโดยปลอดอาวุธเพื่อลดการเผชิญหน้าค่ะและให้ความมั่นใจกับประชาชนคนไทยนะคะว่าทหารยังคงยืนหยัดทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มที่และขอบคุณน้ำใจนะคะที่คนไทยส่งให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าที่ร่วมบริจาคสิ่งของและอาหารจำนวนมากโดยตอนนี้นะคะต้องรอว่าผลการประชุมในวันที่ 14 มิถุนายนค่ะว่าจะออกมาในทิศทางใดนะคะซึ่งก็มีแผนรองรับไว้หมดแล้วค่ะด้านพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะคะรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 รวมถึงกรรมาธิการทหารค่ะระบุว่าในการลงพื้นที่ช่องบกครั้งนี้นะคะก็เพื่อต้องการมารับทราบข้อมูลและให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ โดยมั่นใจว่าฝ่ายทหารนะคะจะสามารถแก้ปัญหาได้ตามขั้นตอนอย่างถูกต้องโดยหลังจากนี้ค่ะจะมีการรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อเสนอแนวทางแก้ปัญหาเสนอต่อรัฐบาลต่อไปค่ะ ค่ะในส่วนของแม่ทัพภาคที่ 2 นะคะยังได้พูดถึงการยกระดับมาตรการตัดน้ำตัดไฟ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะรวมถึงการปิดด่าน 100% นะคะซึ่งก็ยังคงต้องรอในส่วนของผลการประชุม JBC นะคะซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนแต่ว่าในระยะเวลาจากนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนถ้าหากมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นอีกก็พร้อมจะดำเนินการได้ทันทีค่ะคุณพึ่งนภาคะ